อดุลชัยรัตน์
ใส่ใส่เลยตั้งใส่เลยใส่เลยเออ
ไปครับขึ้นมาครับ ลองใส่ครับลูกนี้ติดครับธนกตา
สวยตั้งสวยสวย
อยากได้เป็นลูกเตะมุมนะครับ แบงค์สารดิน แบงค์สารดินครับใส่มาที่อ้ำ ย้อนที่แบงค์ อ้ำเปิดยัดเข้ามาตรงนี้ เก็บบอลได้ครับท่านโพสา FC แล้ววางตากขึ้นมาพี่ชัดทันไม่ทันลูกนี้
เฮ้ย
แล้วก็มีมือครับพี่ชัดครับมีมือผลักครับ
ไอ้หุยมันรอบอลไม่เข้ามารับบอลนะ
โอเคครับแม่มีมือผลักจากด้านหลังนะ พยายามจะนี่ครับเถียงคอเป็นเอ็นครับแต่ว่าไม่ได้ละอ้าวโกดบอลลูกนี้พี่ต่ายไม่พร้อม เจี๊ยบตักมา ปล่อยบอลตกครับปล่อยบอลตกครับ ขยับมาครับต้อม
ช้าบ่อยต้องปล่อยช้าเลย
บอลโพในทุ่มครับปล่อยไปที่กระตาก
สูงสูงก็สูงเลยไปไป
แพทณดากร เจอพิชาติของครับ แพทณดากร แพทณดากรเอาดิแพทลูกนี้จะไขว้ครับแล้วฝากที่อ้ำจะต่อส้นคืนยัดมาที่แพทณดากรไปแล้วครับเจี๊ยบอีโมชั่นยัดเข้ากลางและต้อมมาเจี๊ยบแม่ ไม่ได้ครับอุ้ยระวังระวังครับระวังระวัง เอาละ
น้ำหน่อย
เอาละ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  ขอโทษขอโพยครับสวยนะฮะสวยนะครับ
นู่นนู่น
ไหวไหมครับ เจี๊ยบไหวไหมครับโอเคครับผม เป็นห่วงครับเป็นห่วงเป็นห่วง นะครับไม่อยากให้ได้รับบาดเจ็บร้ายแรงนะครับ ถ้าเป็นไม่ได้ขอให้เดียวขาหักดีกว่าครับวันนี้ ดี ถ้าเป็นพี่แขกพี่ก็ว่ากูนอนดีกว่า สัญญาณนกหวีดนั้นครับบอลที่ทางด้านเจ้าต้อมนะครับฟรีคิก ค่อนข้างจะ ระยะได้อยู่นะครับ จะมีลูกสู่ลูกไฟหรือไม่ครับต้อม เหลี่ยมนี้มาแล้วครับเช็คระยะแบบคริสเตียโนโรนัลโด สัญญาณนกหวีดมาครับตัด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 ใส่ขวา ยังโดนตัดทิ้งครับเป็นลูกเตะมุมนะครับของด้าน ทีมงานโพสะ FC นะครับ พักทางด้านเจฟอีโมชั่นครับ เอาทางด้านแมนรอบประเสริฐครับลงไปตำแหน่งครับริมเส้นข้างขวา
คู่อย่าว่างคู่นะคู่อย่าว่างอย่าว่าง
เอาละครับยังอยู่ที่ทางด้านเจ้าต้อมฮะ ย้อนมาครับปักให้ต้อม ยัดมาลูกนี้เฮียแล้ว แล้วก็ใส่ขวา ยังได้ลูกเซตเพลงขึ้นมา หวางขึ้นมาครับแพทนกร แพท เลือกครับจิ้มครับเลือกครับจิ้มครับเลือกใส่ซ้ายออกอนุสรณ์ลงเราไม่ได้ครับโอ้โห นี่แหละฮะยิงของด้านแพทนกรครับ
ไปมุมมาไปมุมให้มุมให้
ไปกันต่อครับ ต้อม ให้มาต่อยิงยัดเสาแรก
โดน
ก็ยังติดทางด้านออฟอนุสรณ์ครับ
สวยต่อสวยสวย
ครับอนุสรณ์ขาวพันดี อย่าได้ลูกเตะมุมนะครับ แบงค์สารดิน แบงค์สารดินยัดเข้ามาลูกนี้
หัว
สกัดทิ้งออกมาแมนทิ้งมาแล้ว